ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงสนามบินจันทิกาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวที่ต่อไปเนี่ยเราจะไปที่เมืองชิมลากันเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะเราก็ได้ใช้บริการสายการบิน Indigo Airlines ของประเทศอินเดียนะคะ โดยนั่งจากเมืองบังกาลอร์ไปลงที่เมืองจันดีกา แล้วก็เลือก book รถแท็กซี่นะคะ ด้วยแอปพลิเคชัน Ola เหมือนที่บ้านเราก็จะใช้ Grab หรือไม่ก็ Uber ใช่ไหม ซึ่งจากจันดีกาไปถึงเมืองชิมลาเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ค่าโดยสารเนี่ยประมาณตก สองพัน ถึง สามพัน รูปีนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายค่าผ่านด่านระหว่างรัฐด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชิมลาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ค่ะ คนละสิบรูปี ใช้ตั๋วอันนี้นะขึ้นลิฟต์ หนาวมาก มากมาก
A few moments later.
ถึงชิมลาแล้ว อากาศหนาวมาก คือตอนนั้นยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะต้องเจออะไรข้างหน้าบ้าง รู้แค่ว่าเราจะต้องเดินไปตามทางที่ชี้เขียนว่า ยู เอส Club อุณหภูมิตอนนั้นน่ะประมาณติดลบสองถึงติดลบสามองศาใช่ไหม พอเราหาโรงแรมไม่เจอเนี่ย เราก็ตัดสินใจค่ะ หยุดพักที่หน้าบ้านของใครไม่รู้สักคนหนึ่ง แล้วอยู่ๆเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็ออกมาเป็นคุณป้า แล้วคุณป้าก็พาพวกเราเนี่ยไปหาโรงแรม แล้วก็โทรหาหลานเขาเพื่อช่วยพวกเราอีกแรงหนึ่ง หมาเขาน่ารักมากอะ่ะ ไปช่วยพวกเราหาโรงแรมด้วย แล้วก็เดินไปถึงยอดเขาเลย ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วค่ะ ปัญหาใหญ่มากเกี่ยวกับที่พัก นี่คือรูปข้างโรงแรมนะคะ ในตอนกลางวัน ปัญหาของเราก็คือ โรงแรมไม่ได้จดทะเบียนค่ะ พวกเราเลยต้อง walk in ไปยังโรงแรมข้างๆ แต่กว่าจะได้โรงแรมเนี่ยทำเอากินเวลาไปประมาณเกือบสองชั่วโมงเลยทีเดียว
อันนี้นะคะคือ What's your name? นิติกา นิติกา นิติกาเนี่ยช่วยพวกเราหาโรงแรม Thank you so much. We really appreciate.
You're welcome. So this is India, and your guests are like God for us. So you are our guests and enjoy your stay.
Okay. Wow. Thank you.
<laughs>
Thank you.
นี่เป็น ไอ จี ของคุณป้าค่ะ คุณป้าที่ช่วยพวกเราขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อหาโรงแรม แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆ ยอมตากอากาศหนาว แล้วนี่ก็คือน้องหมาโทรี่ โทรี่เนี่ยเขาเป็นเหมือนดาราหมาในแถบนั้นเลยอะ ดูดิมีคนตาม ไอ จี น้องหมาเยอะเลย แล้วก็อีกสามตัวก็ตามพวกเราไปในคืนนั้นเหมือนกัน ตอนนั้นคิดไม่ออกเลยจริงๆว่าถ้าไม่ได้ป้าหลานแล้วก็น้องหมา ช่วยพวกเราไว้เนี่ย เราคงยืนแข็งตายกันบนเขานั่นแหละ นี่เป็น ไอ จี ของนิติก้า คนที่เป็นหลานนะคะ เขาเป็นมิสหิมาจันด้วยอ่ะ สวยปะ ตัวจริงน่ารักมากอ่ะ
Day two.
โทรี่เอ๊ะโทรี่
Hero.
เอาฮีโร่ให้ฮีโร่ ฮัลโหล <laughs> แง่ทักหมาผิด อ่ะโอเค ซึ่งอ่ะอ่าโรงแรมเราอ่ะเมื่อเมื่อคืนใช่ป่ะ โรงแรมเราควรจะเป็นโอโย่สีแดงอันเล็กๆเนี่ย แล้วก็ทีนี้เราก็มา walk in ที่ใหม่คือตรงนี้ใช่ไหม อยู่ติดกับจักกุโรปเวย์เลยจักกุโรปเวย์เนี่ยอ่าก็คือเป็นเป็นเป็นเหมือนกับ cable car แล้วก็ชมวิวขึ้นไปดูวัดข้างบน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่นั่นกัน
Twenty minutes later.
มาแล้วลิงมาแล้ว นี่คือเจ้าถิ่นเห็นไหมจิ้มเลย จิ้ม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 เอาเอาและนี่ก็คือองค์หนุมานที่เรารู้จักกัน เขาเรียกว่ากายหยาบอ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> ออกมาแล้วค่ะ ข้างในเนี่ยเขาจะมีเหมือนนักบวชใช่ไหมเป็นตัวแทน แล้วก็เอาสีเนี่ยมาจุดที่กลางหน้าผากเป็นสีส้ม แล้วก็ให้เหมือนข้าวพองอ่ะ ให้ทุกคนใช่ปะในเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นของหนุมาน มีรูปของพระกฤษณะ แล้วก็เทพฮินดูต่างๆ พระพิฆเนศด้วยเหมือนกัน ก่อนเข้าไปนะคะ เขาจะให้เราเนี่ยถอดรองเท้าก่อน ฝากรองเท้าไว้ไม่เสียเงินเนาะ ฝากรองเท้าแล้วก็เข้าไปไหว้พระข้างใน หลังจากนี้เราจะต้องเดินลงเขา เดินลงไปทางนี้ เดินลงไปทางนี้เลยค่ะ เดินลงไปเรื่อยๆเลย เพื่อที่จะไปโบสถ์ไครสต์เชิร์ชข้างหลังนู่น ตรงไหนวะ แถวแถวนู้นอะแถวแถวนู้น
Meanwhile.
ได้แล้ว มาซาลาโมกีนูโดส ทางชันมากจ้ะแม่ ตอนนี้นะคะอีก สามร้อย เมตรเราก็จะถึงไครสต์เชิร์ชแล้ว จาก สองกิโลเนี่ย
Twenty minutes later.
และในที่สุดค่ะแต่ไครสต์เชิร์ชถึงแล้ว ถุงมือเนี้ยเมื่อคืนน่ะเราต่อใช่ไหมเขาบอกว่าสองร้อยแปดสิบเหลือสองร้อยห้าสิบแล้วเราก็ต่อเหลือสองร้อยแล้วเราก็ดีใจมากเพราะว่าเราต่อได้สองร้อยใช่ป่ะแต่พอไปอีกร้านหนึ่งเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
แล้วตอนเหลือร้อยห้าสิบ
ร้อยห้า เหลือร้อยห้าสิบเออ อันนี้แต่อันเนี้ยได้มาสองร้อย